สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EV ไว้ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจดทะเบียนได้อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ฮิตที่สุดณตอนนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้ครับ เป็น LION SKS Z2 นะครับ Gen 2 ก็คือเป็นเคสตัวนี้เป็นตัวใหม่ เป็น Gen ใหม่ ก็คือใหม่ล่าสุดแล้ว คันนี้ผมจะพามาดูรีวิวการแนวทางการแต่งเนาะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิว แนวทางการแต่งของรุ่นนี้ว่าเขาทำอะไรไปบ้าง เพราะว่ารายละเอียดของตัวรถ Gen 2 เราก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของแต่งแล้วก็ การออกรถ คือเคสนี้อย่างคันนี้นะครับ เป็นสีเทาครับ เป็นสีเทา Gen 2 ตัวใหม่ คันนี้เราจะทำการจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยออกรถคันนี้ลูกค้าออกรถใช้เงินไม่ได้ ต้องบอกว่าลูกค้าออกรถเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์แล้วก็เลยทำการจัดชุดของแต่งกับทางร้านไปด้วยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งที่จังหวัดอุทัยธานี โอเค ตอนเนี้ยเซ็ตชุดแต่งที่เราทำนะครับ เซ็ตชุดแต่งที่เราคือชุดหลัง ชุดหลังเนี่ยเราทำอะไรบ้าง คือชุดหลังเนี่ย ผมจะอธิบายก่อนว่าชุดหลังเนี่ยเราจะมี swing arm boot arm โช้คหลังน็อตโช้คนะฮะแล้วก็มีปาดเบาะตัวเนี้ยจะเป็นปาดเบาะด้ายแดง หรือจะเอาเป็นผ้าเบาะสีแดงก็ได้ ตอนนี้ทางร้านมีเลือกอยู่ 2 สีนะครับ เพราะว่าเบาะที่เราทำเนี่ยก็คือจะเป็นทรงแบบนี้เลย ทรงเรียบๆแบบนี้เลย ก็คือมันก็จะไม่ปาดบางจนเกินไปกำลังนั่งสบาย มันก็จะเข้ากับตัวของตัวทรงรถ อย่างชุดเนี้ยชุดหลังที่เราทำเนี่ย เราทางร้านเนี่ยจัดเซตอยู่ 6,000 บาท ก็คือว่า 6,000 บาทเนี่ยได้อะไรบ้าง นี่ อันดับแรกเลยก็คือ swing arm อันนี้เป็น swing arm ลายก้างปลานะครับ swing arm CNC ลายก้างปลาตัวใหม่มันจะสไลด์สไลด์สไลด์รูได้ก็คือว่าจะย่นเข้ามาก็ได้ อันนี้เราไว้ตรงระดับกลางๆ ว่าทรงรถจะสวย หรือจะถอยไปแบบให้ arm มันยืดสุดก็ได้นะครับ ตัวนี้มี swing arm แล้วก็ boot arm boot arm ที่เราต้องทำการจัดใส่แล้วก็ fitting ตัวล้อหลังนะครับ แล้วก็จะมีโช้คหลังเนี่ยโช้คหลังน็อตเลดอันนี้จะให้น็อตเลดไปด้วย แล้วก็จะมีบางทีซื้อ swing arm ไปเนี่ย ลูกค้าที่ซื้อไปใส่เองเนาะมันก็ต้องมีการ modify เรื่องของตัวทำขาปั๊มขาเบรกหลังด้วย เพราะเราเป็นของเราเป็นดิสเบรกหน้าหลัง อันนี้ก็คือเราจัดเซตก็คือเราทำให้ด้วย ก็คือทำชุดเบรกหลังก็คือทำขาใหม่เพื่อ fitting ให้ตรงกับตัวจานดิสนะครับ แล้วก็มีปาดเบาะนี่ ก็คือชุดหลังเนี่ยที่เราทำเนี่ยจะมีชุดหลังในเซ็ต6,000 บาท อย่างที่บอก swing arm โช้คทำเบรกหลัง แล้วก็ boot arm น็อตโช้คแล้วก็ปาดเบาะปาดเบาะเปลี่ยนผ้าใหม่เลย อันนี้คือเปลี่ยนผ้าใหม่ดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ทำการโหลดหน้า อันนี้เราจะโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าให้ใหม่ด้วย ก็คือทรงรถจะออกมาสวยในงบ 6,000 บาทของชุดแต่งของเรานะครับ ตัวนี้นี่ คือทางร้านก็จัดเซตอยู่ คือจัดเซตอยู่เนี่ยก็จะมีโหลดหน้าด้วย แล้วก็เซตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ ชุดนี้ก็คือว่าลูกค้าทำออกรถกับทางร้าน เราจัดเซตให้เลย 6,000 บาทนะครับ โอเค แล้วก็คันนี้ทำอะไรเพิ่มอีก คันนี้ แล้วก็มาทำชุดแฮนด์ครับเนี่ยแฮนด์คาร์บอนตุ๊กตาแฮนด์ CNC นะครับตัวนี้เราทำแฮนด์คาร์บอนแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ CNC แล้วก็ ก็คือจัดวางระบบทำสายไฟพวกสายบงสายเบรกตรงหน้าไมค์ให้ใหม่ แล้วก็ทำขายึดไมค์ใหม่ ชุดนี้ที่เราทำคืออย่างเซตนี้นะครับ เซตนี้ที่เราทำให้ลูกค้าคันเนี้ยก็ใช้งบไปทั้งหมด 9,500 บาท อย่างคันเนี้ยเนี่ยตัว gen ใหม่ คือ gen ใหม่เนี่ย gen ใหม่เขาคือโชคดีอย่างหนึ่ง gen ใหม่เนี่ย ไฟหน้าเนี่ยเขาจะทำไฟเลี้ยวเขาจะทำไฟเลี้ยวมาให้แล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นแฮนด์เดิมเนี่ยไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วเราต้องทำการถ้าอย่างเป็น gen เก่าเนาะ ถ้าเปลี่ยนแฮนด์ปุ๊บเนี่ยเราต้องทำไฟเลี้ยวที่ไฟหน้า ตอนนี้ก็จะประหยัดเข้าไปอีกว่าไม่ต้องทำไฟเลี้ยวเพราะว่าเขาทำมาให้แล้ว อย่างนี้ครับ ผมทำให้ดู นี่เขาจะมีทำไฟเลี้ยวตรงนี้ให้แล้วนะครับ ก็เป็นไฟค่อนข้างสว่าง มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้นี่ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นะครับ โอเค ก็คือถ้าพี่ๆเพื่อนๆยังไม่ได้รู้ gen ใหม่เนาะเดี๋ยวผม พามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับ gen ใหม่แต่คันนี้มีแต่งไปแล้วนะต้องบอกไปก่อน คือ gen ใหม่เนี่ย กุญแจอันดับหนึ่งเลย คือกุญแจเขาจะเป็น keyless เป็นกุญแจ keyless คือไม่ต้องใช้กุญแจแล้วจะเป็นแค่พกแต่รีโมทอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือจะพกแต่รีโมทอย่างเดียว เป็นอย่างนี้ รีโมทก็จะมีล็อกรถปลดล็อกรถ แล้วก็สตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจ คือถ้าเราไม่ไปหมุนตรง keyless ตรงนี้นะครับเราก็กดตรงนี้ สองครั้ง อันนี้คือเป็นการสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจ คือเราเปิดรถขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ ไมล์ก็จะบอกสถานะเป็นไมล์ดิจิตอลตัว P P นี่คือ parking แล้วก็บอก เกียร์1 2 3 แล้วก็ระยะทางปริมาณแบตเตอรี่โวลต์แบตเตอรี่ 78 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือชาร์จเต็มแล้วชาร์จให้เต็มแล้ว ถ้าไม่ใช้รีโมททำยังไง ถ้าไม่ใช้สตาร์ทรถด้วยรีโมททำยังไง ก็คือว่า คือเราแค่พกรีโมทอย่างนี้เราก็บิดตรงนี้ได้เลยครับ นี่ ก็แค่บิดเปิดกุญแจตรงนี้ได้เลย บิดเปิดกุญแจตรงนี้ก็สามารถเปิดรถได้แล้ว นะครับ ตัวนี้ พอจะเปิดใต้เบาะก็บิดไปทางซ้าย นี่ เปิดเบาะบิดไปทางซ้าย คือ U-Box สำหรับตัว Z2 ตัวเนี้ยคือค่อนข้างใหญ่มากนะครับ คือ U-Box เขา ใส่หมวกเต็มใบได้สบายๆเลยครับ แล้วก็ใส่หมวกถ้าหมวกครึ่งใบนี่ใส่ได้สองลูกเลยนะครับ U-Box เขาใหญ่มากตัวนี้ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนคือเรื่องของเบรกเกอร์เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะมี ซิลิโคนกันน้ำมาให้ด้วย ส่วนระบบด้านในเขาก็จะมีเรื่องของ ระบบไฟต่างๆ สายไฟที่อยู่ในรถ พวกสายไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายไฟทนความร้อนสูง แล้วก็ สายไฟพ่วงแบตก็คือสายไฟเชื่อมแบตแต่ละลูกนะครับ ก็จะเป็นสายไฟทนความร้อนสูงมาแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนตัวเบรกตัวนี้ถ้า gen ใหม่เขาจะเปลี่ยนเบรก ปั๊มบนเขาจะเปลี่ยนปั๊มบนมาให้ใหม่ก็คือจะเบรกดีกว่าเดิม แล้วก็จะเป็นก้านเบรกเนี่ยจะเป็น CNC แล้วนี่เป็นกระปุกใสอย่างเงี้ยเป็นกระปุกใสแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบงาน CNC คำว่า Lion มาให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นกระปุก ออกสีฟ้าๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำธรรมดา แล้วก็นี่เป็นก้านสีดำธรรมดานะครับ โอเค อย่างคันนี้เดี๋ยวเราทำการจัดส่งลูกค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมา ให้ดูแนวทางการแต่งในงบประมาณที่ลูกค้าจำกัดมาแล้วก็ได้ส่งออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ คือถ้าอย่างลูกค้าบางทีมีงบแค่ทำชุดหลัง เราก็ทำชุดหลังก่อนก็ได้ เราก็ทำชุดหลังทางร้านก็จัดชุดอยู่ 6,000 บาทก็ไม่แพงสำหรับทำชุดนี้นะครับ ก็ลองบวกลบคูณหารดูก็ ทำให้แบบจบๆเลยก็คือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ โอเค สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SKS Z2 Gen 2 ตัวนี้ก็สามารถปรึกษาเข้ามากับทางร้านได้ หรือจะมาดูรถตัวจริงก็ได้ เดี๋ยวทางร้านดำเนินการให้หมดทุกอย่างเรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของจดทะเบียนพรบภาษีทุกอย่าง ทางร้านจัดการให้หมด แล้วก็เรื่องของการส่งรถอย่างนี้ส่งที่อุทัยเราก็ทำการส่งรถไปให้ก็คือเป็นรถขนส่งของบริษัทในเครือของเรานะครับ ไปส่งให้เองไม่ได้แบบส่งไปทางโลจิสติกอื่น ๆนะครับ ที่คือมันก็ต้องป้องกันในเรื่องของ เขาเรียกว่ารถมันมูลค่ามันสูงเนาะอะไรอย่างนี้ครับ ทางร้านเราจะส่งให้เอง แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจจะออกรถก็คือว่าใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็ยื่นจองกับทางร้านมา 1,000 บาท ก็คือลำดับการที่จะซื้อรถกับทางร้านในการซื้อผ่อนผ่านไฟแนนซ์นะครับ ยื่นกู้ ก็คือว่าบัตรประชาชน1ใบ แล้วก็จองมา 1,000 บาท ทางร้านจะเขียนใบจองทำใบจองส่งไปให้ทางไฟแนนซ์แล้วเดี๋ยวไฟแนนซ์จะติดต่อโทรเข้าไปหาลูกค้ารายละเอียดต่างๆ ในการเอกสารที่ต้องใช้ในการออกรถส่วนมากก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน หรือ statement ย้อนหลังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ กับไฟแนนซ์สามารถคุยปรึกษาได้เลย หรือจะปรึกษาทางร้าน เดี๋ยวทางร้านช่วยดันให้ทุกเคสครับว่าเคสไหนเป็นยังไง เครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้นะ เครดิตไม่ดีก็สามารถซื้อได้ ก็ต้องดูเงื่อนไขดูอะไรต่างๆเงี้ย อย่างเครดิตไม่ดีอาจจะ มีวางดาวน์สัก 10%ประมาณนี้ครับ บางอันก็อาจจะวางดาวน์ 20%ประมาณนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อร้าน BBB EV Bike ได้ทุกสาขานะครับ เราก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิ ก็สามารถเข้าไปดูรถตัวจริงได้ทุกๆสาขาของเรา ยังไงก็ฝากติดตาม BBB EV Bike ไปด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พามาดูแนวทางการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หลากหลายรุ่นมากมาย อย่างคันนี้จดทะเบียนได้ จดทะเบียนได้เล่มเขียวสามารถใช้ทดแทนรถน้ำมันใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ